พอหมดบุญหมดบาปแล้วก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ มาเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าอยากที่จะยุติการเวียนว่ายตายเกิด อยากจะออกจากสังสารวัฏ วัฏฏะแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ก็จำเป็นที่จะต้องออกจากกามภพ เพื่อเข้าสู่รูปภพหรืออรูปภพก่อน เมื่อได้เข้าสู่รูปภพหรืออรูปภพแล้วจึงจะสามารถ ออกจาก ไตรภพได้ออกจากสังสารวัฏได้ เพื่อเข้าสู่พระนิพพานได้ การที่เราจะไปถึงพระนิพพานได้ เราจึงต้องเบื้องต้น ละการหาความสุข จากกามคุณห้าให้ได้ก่อน คือเรียกว่าเราต้องออกจากกามคุณห้า การปฏิบัติเพื่อออกจากกามคุณห้านี้เราเรียกว่าเนกขัมมะ เนกขัมมะแปลว่าการ ออกจากกาม ไม่เสพกามอีกต่อไปไม่ให้หาความสุขจากการเสพกาม ให้เปลี่ยนวิธีหาความสุข จากการเสพกาม มาเสพความสงบของใจแทน ความสงบของใจที่ได้จากการเข้าสมาธิ เข้าฌานต่างๆ เช่นเข้ารูปฌาน หรือเข้าอรูปฌาน นี่คือเบื้องต้นของการที่จะไปสู่พระนิพพาน ผู้ปฏิบัติจำเป็นที่จะต้องละการหาความสุข จากการเสพ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะชนิดต่างๆด้วยการปฏิบัติเนกขัมมะ คือการถือศีล ของนักบวช คือตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไป อย่างเช่นวันนี้ศรัทธาญาติโยมบางท่าน เมื่อมาถึงวันพระ ก็จะมาถือศีลแปดมาอยู่วัดกัน เพื่อมาปฏิบัติเนกขัมมะ และมาปฏิบัติจิตตภาวนา เพื่อที่จะให้ใจได้เข้าสู่ ฌานขั้นต่างๆได้ ให้ออกจากกามภพเพื่อเข้าสู่รูปภพหรืออรูปภพ แล้วต่อจากนั้นก็จะ ปฏิบัติ ธรรมอีกขั้นหนึ่งที่เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา เพื่อให้ออกจากรูปภพหรืออรูปภพ เพื่อเข้าสู่พระนิพพานตามลำดับต่อไป ญาติโยมบางท่านพอถึงวันพระก็จะเข้าวัดกัน ถือศีลแปดกัน ถือศีลอุโบสถสำหรับชาวบ้านนี้เขาจะมีวัดที่มีโบสถ์